หลังจากคืนพายุใหญ่ที่ต้นไทรผ่านไปหลายวัน หลวงตาอินทร์ยังคงธุดงค์เรื่อยไปในป่าใหญ่ ท่านเดินเท้าเปล่าอย่างสงบไม่เร่งร้อน ท่ามกลางทางเขาที่รกเรื้อ เต็มไปด้วยเถาวัลย์และเสียงสัตว์น้อยใหญ่ ท่านมักหยุดพักที่ใดก็ตามที่ธรรมชาติชวนให้สงบจิต จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านมาถึงลำธารเล็กๆ ที่ไหลทอดผ่านหุบเขา น้ำใสเย็นไหลรินตัดกับเสียงนกร้องจากต้นไม้สองฝั่ง บรรยากาศช่างสงบ ราวกับเป็นที่เหมาะแก่การปักกลดเพื่อภาวนา หลวงตาจึงหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่ริมลำธาร ขึงกลดเล็กๆ แล้วนั่งภาวนาอย่างที่ท่านทำอยู่เสมอ แต่ค่ำคืนนั้น ความสงบที่ควรจะมี กลับถูกแทนที่ด้วยเสียงสะอื้นโหยหวนแผ่วเบา ลอยมากับสายลม เสียงสะอื้นนั้นดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า คล้ายผู้หญิงกำลังร่ำไห้หาใครสักคน ลูกเอ๋ย ลูกของแม่ อยู่ที่ไหน แม่หาลูกไม่เจอ เสียงนั้นไม่ได้ดังออกมาจากปากมนุษย์ หากแต่เล็ดรอดออกมาจากความว่างรอบลำธาร หลวงตาอินทร์ไม่ตกใจ ท่านยังคงนั่งหลับตา รับรู้เสียงนั้นอย่างสงบ เพราะท่านรู้ว่า เสียงนี้มิใช่ของคนเป็น พลันปรากฏเงาร่างของหญิงชาวบ้านโบราณ ผมเผ้ายุ่งเหยิง ใบหน้าซีดเผือด น้ำตานอง ดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยความเศร้า เธอกอดอกเหมือนกอดลูกน้อยที่ไม่มีอยู่จริง เธอร้องไห้พลางเอ่ยว่า หลวงตาเจ้าขา ได้โปรดช่วยข้าด้วย ข้าตามหาลูกมานานนัก คืนแล้วคืนเล่า ข้าไม่เคยได้พัก แม้ตายไปแล้ว ใจก็ยังไม่วาง ด้วยเมตตา หลวงตาอินทร์เพียงนั่งฟัง ไม่เร่งเร้า ไม่ตัดสิน วิญญาณหญิงค่อยๆ เล่าเรื่องราวออกมาด้วยเสียงสะอื้น เธอเป็นหญิงชาวบ้านที่อาศัยอยู่หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า คืนหนึ่งหมู่บ้านถูกโจมตีโดยกองทัพ เธอรีบอุ้มลูกน้อยหนี แต่สุดท้ายถูกฟันสิ้นลมหายใจตรงนี้เองที่ลำธาร ส่วนชะตาของลูกไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร ความห่วงหา ความรัก ความผูกพัน ทำให้เธอไม่อาจก้าวข้ามไปได้ จึงวนเวียนร้องไห้เรียกลูกที่ลำธารแห่งนี้มาหลายสิบปี หลวงตาอินทร์ค่อยๆ ลืมตาขึ้น ดวงตาสงบและเปี่ยมด้วยเมตตา เอ่ยช้าๆ แต่ชัดเจนว่า แม่ผู้ห่วงใยเอ๋ย รักของแม่ยิ่งใหญ่มิมีประมาณ แต่เมื่อรักถูกผูกด้วยความยึด ก็กลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการเจ้ามิให้ไปไหนได้ เจ้าลองวางเถิด ลูกของเจ้าหากยังมีชีวิตก็จะเดินไปตามหนทางของเขา หากสิ้นไปแล้วก็จักได้ไปสู่สุคติของเขาเอง ส่วนเจ้าจงวางความทุกข์เสีย แล้วจักได้พบหนทางที่สว่าง หญิงวิญญาณยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้น กอดอกแน่นเหมือนกลัวจะสูญเสียสิ่งสุดท้ายในใจไป เธอสั่นหัวแรงๆ น้ำตาไหลพราก ไม่ ข้าวางไม่ได้หลวงตา ลูกของข้ายังเล็กนัก เขาจะอยู่ได้อย่างไรหากไม่มีแม่ ถ้าเขายังร้องหา ข้าจะทำอย่างไรถ้าไม่อยู่เคียงข้างเขา เธอพูดพลางตะโกนก้องไปในความมืด ราวกับเสียงนั้นสะท้อนก้องกับสายน้ำและหุบเขา หลวงตาอินทร์ฟังอย่างสงบ ไม่ปฏิเสธ ไม่เร่งรัด ท่านจึงเอื้อนเอ่ยเบาๆ แต่มั่นคง แม่เอ๋ย รักของแม่เปี่ยมด้วยเมตตา แต่เพราะเจ้าคิดว่ามีเพียงเจ้าเท่านั้นที่ปกป้องได้ เจ้าจึงพันธนาการตนเองด้วยห่วงนั้น เจ้าลองดูสายน้ำนี้สิ เมื่อมันไหลไปย่อมไม่ย้อนกลับ หากน้ำยังห่วงอยู่ข้างต้นธาร วันใดมันจะได้ไปถึงทะเลเล่า หญิงวิญญาณส่ายหัวอีกครั้ง ร้องไห้เสียงดัง แต่รักของแม่จะให้ปล่อยไปได้อย่างไร หลวงตาเอ่ยต่อด้วยเสียงอ่อนโยนแต่ลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะเจ้ารัก เจ้าจึงยึด แต่หากเจ้ารักอย่างแท้จริง เจ้าจะปล่อย เพื่อให้ผู้ที่เจ้ารักได้เดินต่อ หากลูกยังอยู่ เขาย่อมต้องโตขึ้นตามวิถีของเขาเอง หากลูกสิ้นไปแล้ว เขาย่อมได้ทางใหม่ตามกรรมของเขาเอง ในทุกกรณี ห่วงของเจ้ามิได้ทำให้เขาสุขขึ้น มีแต่จะฉุดเขาและเจ้าติดอยู่กับความทุกข์นี้ คำเหล่านั้นดุจหยดน้ำค่อยๆซึมเข้าสู่ดวงใจที่แตกร้านของเธอ น้ำตาที่พรากไหลเริ่มชะงัก หญิงวิญญาณก้มหน้าลง ร่างกายที่เคยสั่นเทิ้มเริ่มหยุดนิ่ง เธอเอ่ยเสียงเบาสั่นเครือว่า ถ้าอย่างนั้น รักของข้าไม่ใช่รักแท้เหรอหลวงตา หลวงตายิ้มบางแผ่เมตตา แล้วตอบด้วยความอ่อนโยน รักของเจ้าเป็นรักแท้ แต่เพราะยังไม่รู้จักปล่อย จึงกลายเป็นพันธนาการ รักแท้มิใช่การกอดไว้แน่น แต่คือการอธิษฐานให้เขาเป็นสุข แม้ว่าเราจะไม่อาจอยู่ข้างเขาได้อีกต่อไป หญิงวิญญาณฟังแล้วสะอื้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความโกรธหรือยึดติด หากแต่เพราะหัวใจเริ่มยอมรับความจริง ดวงตาที่เคยแดงก่ำเริ่มเปล่งประกายใส ร่างโปร่งแสงของเธอค่อยๆ สว่างขึ้น ราวกับมีแสงอุ่นโอบกอด เธอก้มกราบหลวงตา น้ำเสียงเปี่ยมด้วยความโล่งใจว่า หลวงตา ข้าเข้าใจแล้วเจ้าข้า หากรักคือการให้เขาเป็นสุข ข้าจะปล่อย ข้าจะไม่ผูกเขาไว้กับความทุกข์ของข้าอีกต่อไป แล้วร่างของเธอก็แปรเปลี่ยนเป็นสายแสงสวยงาม ลอยขึ้นเหนือสายน้ำท่ามกลางเสียงลำธารใสที่ไหลเอื่อย กลายเป็นคืนที่สงบและอบอุ่นที่สุด หลวงตาอินทร์นั่งสงบ ยิ้มบาง แล้วเข้าสมาธิต่อ ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงหน้าที่เล็กๆ ของผู้มีเมตตาเท่านั้น